สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลปูอีซี่คาร์คลองหลวง วันนี้นะที่อีซี่คาร์เขาลดราคาลงถึงคันละ 50,000 ถึง 70,000 เลยต่อคัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคันไหนบ้างไปดูกัน มาค่ะ เริ่มต้นด้วยคันนี้เลยเป็นเจ้า Toyota Vigo ปี 2013 นะ เป็น 4 ประตูยกสูงนะ ราคาขายราคาเก่าอยู่ที่ 449,000 บาท แต่วันนี้นะได้รับส่วนลดไปเลยทันที 70,000 บาท ว้าวมากนะ เหลือเพียงแค่ 379,000 บาทนะ คันนี้จะส่งอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นเองนะ ท่านไหนที่สนใจนะก็รีบฝากเบอร์ไว้เลย เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันจ้า มาเลยค่ะ มาต่อที่คันนี้นะ เป็นเจ้าอีซูซุ All New ปี 2018 ราคาขายราคาเก่าอยู่ที่ 439,000 บาท แต่วันนี้นะรับส่วนลดไปเลย 20,000 บาท เหลือเพียงแค่ 419,000 บาท และเป็นปีใหม่ด้วยเครื่อง 1.9 ด้วย 5 งวดส่งเพียง 8,200 เอง สนใจฝากเบอร์ไว้เลย เดี๋ยวเราไปคันต่อไปจ้า แล้วมาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Revo ปี 2017 นะ วันนี้นะ ราคาขายลดไปถึง 50,000 เลย ราคาเก่าอยู่ที่ 479,000 บาท แต่วันนี้นะเหลือเพียงแค่ 429,000 บาท ส่งเพียง 8,400 นะ ท่านไหนที่อยากได้ลดราคาแบบจุกๆแบบนี้นะ มีที่ Easy Car เท่านั้นนะ ฝากเบอร์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะเซลปูไปก่อน เดี๋ยวจะมาแนะนำคันต่อไป